อยากรู้ไหมครับว่า เจ้าแผ่น geotextile หรือที่เราเรียกว่าแผ่นใยสังเคราะห์เนี่ย เขาเอาไปใช้ในงานวิศวกรรมยังไงบ้าง geotextile ชนิดที่ หนึ่ง เราเรียกว่า non-woven ชนิดไม่ถักทอ จะใช้สำหรับงานกรองน้ำเมื่อก่อนก่อนที่ยังไม่มี geotextile เนี่ยเราจะใช้วัสดุกรองที่เราเรียกว่า bedding ก็คือกรวดผสมทราย ปูวางอยู่ที่ลาดตลิ่งก่อน แล้วจึงใช้หินเรียงทับหน้า แต่สมัยนี้เนี่ยกรวดทรายค่อนข้างหายาก เราเลยใช้ geotextile มาปู แล้วก็ใช้หินเรียงทับ หลักการกรองนะครับก็คือตอนที่น้ำขึ้นเนี่ยน้ำจะเข้าไปในดิน และตอนที่น้ำลดเนี่ยน้ำก็จะออกจากดิน ตอนที่น้ำออกเนี่ยถ้าเราไม่มีวัสดุกรองอย่าง bedding หรือ geotextile เนี่ยเม็ดดินก็จะหลุดออกมาด้วย เพราะฉะนั้นวัสดุกรองก็คือช่วยป้องกันไม่ให้เม็ดดินเนี่ยหลุดออกมา เมื่อเม็ดดินไม่หลุดออกมาก็จะไม่เกิดการกัดเซาะและเกิดการพังทลายของลาดด้านข้าง geotextile อีกชนิดเราเรียกว่า woven geotextile ก็คือ geotextile ชนิดถักทอ ตัวนี้จะมีความแข็งแรงมากกว่าชนิดที่ หนึ่ง นิยมใช้ในการแยกวัสดุของดินและเสริมกำลังของดิน ถ้าเกิดมีดินอ่อนเนี่ยเราใช้ geotextile ชนิดนี้เนี่ยมันจะสามารถทำให้ดินเนี่ยรับแรงได้มากขึ้น และถ้าเกิดว่างานก่อสร้างของเรานะครับไม่สามารถทำลาดตลิ่งได้ เราสามารถก่อสร้างโดยใช้วิธีการห่อดินด้วย geotextile เนี่ยเป็นชั้นๆ ก็สามารถทำกำแพงกันดินในแนวตั้งได้ ใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์พิมพ์มีประโยชน์ให้หน่อยครับ